ถ่ายธรรมชาติให้ดูนะคะเพื่อนๆ มาดูธรรมชาติกันจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี AI สวัสดีคุณพี่มาร์คนะคะ วันนี้ยายอ่อนสิมาถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติให้ดู โอ้ กกอัน กกหยังเขาเอิ้นนี่ ราก 30 บ้านเฮาเอิ้นซี่ช้าง แต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วว่าราก 30 เป็นยาบำรุง ยาบำรุงนะคะ บรรยากาศบ้านๆ เฮา บรรยากาศบ้านๆ เอาบักถั่วคือได้ปกไว้ประดิษฐ์ อันนี้ลูกมะถั่วนะคะ บักถั่วฝักยาวยังไม่ยาวเลย ยังไม่โต อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ จะมาถ่ายรีวิวบ้านๆ ให้ดูนะคะเพื่อนๆ เห็นของหลาย ยายอ่อนเลยมาถ่ายให้เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ เบิ่ง FC สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ โอ้ สงสัยนกมันมากินเลย ห่อลุ่มใบ หอมใบ นี่ลูกถั่ว ลูกถั่ว ถั่วสีชมพู ถั่วสีม่วง ถั่วสีม่วงจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี AI สวัสดีคุณพี่มาร์ค สวัสดีเพื่อนๆ นะคะ โอ้ย นกหลาย ฮ้องจิกจักจิกจักอยู่ สวัสดีเพื่อนๆ จ้า พาดูมาถูต้นถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ ยังลูกยังไม่ได้โต สวัสดีทุกคน สวัสดี AI สวัสดีคุณพี่มาร์ค สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC สวัสดีเพื่อนเพื่อนในครีเอเตอร์ค่ะ ยายอ่อนพามาเบิ่งถั่ว กำลังเป็นดอกนี่ก็มี ถั่วดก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 จ้า ถั่วดกดกค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆ นะคะ เห็นหยังดีๆ เฮาก็อยากให้เบิ่งเนาะ อยากให้เพื่อนๆ เบิ่งนำ อดใจไม่ได้ก็เลยมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆ ดู รับชม ทุกคนนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เนี่ย เพิ่นปลูกเป็นสวนครัว สวนครัว กกบักพริกกำลังเป็นดอกกากซากอยู่ โอ้ อยู่ข้างในก็มีบักถั่วหลายตัวนี้แม่ ถั่วลูกถั่วดกดกค่ะ ดกมาก ดกมาก ดกดกดกเอาปลูกสิก็ไข่อยู่เด้ล่ะ พอได้กินอยู่เด้เนาะไข่บ่ได้ขายก็ได้ ลูกดกดกจ้า ดกมากดกมากค่ะ เนี่ยข้างในก็มีเยอะแยะเลย ลูกถั่วฝักยาวจ้าเพื่อนเพื่อนจ้า ถั่วฝักยาวค่ะ เป็นถั่วฝักยาวสีม่วงนะคะ มันมีหลายพันธุ์ พันธุ์นี้พันธุ์กรอบนะคะ เพื่อนๆ พันธุ์กรอบกินละหวาน หวานชุ่มคอชื่นใจคันปลูกเองมันบ่ไร้สารมันก็บ่มีสารพิษตก มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าซื้อกิน ไม่รู้เขาเอาอะไรใส่เนาะ แต่เราทำเองมันก็ไม่มีสาร ข้างในก็เยอะแยะเลย ข้างในก็เยอะ ตั้งหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ยายออนเลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ดู สวยงามสวยงามค่ะ ที่กำลังเป็นดอกกากสากอยู่เพื่อนๆจ๋า นี่หอดกก สาวน้อยร้อยผัวเขาก็เรียกนะ เนี่ย แต่ต้นถั่วอยู่ข้างใน แต่ใบมาอยู่ข้างนอกกับลูกอะ ลูกถั่ว มาอยู่ข้างนอกจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี FC สวัสดี AI นะคะ ลูกมะละกอกำลังจะออกลูกเนี่ย เป็นลูกเลย กำลังมีดอกงามๆเลยเพื่อนๆจ๋า ดอกสวยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ ยายออนก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคน คุณลูกดกดกบักฮวงดกคักเลย ดกดกก็มีนะคะ เป็นลูกแล้วก็มี มีหลายอย่างหลายแนว ขอบคุณค่ะ